สวัสดีครับจตุรัสโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มเด็ดขาดจริง
สวัสดีครับจตุรัส ทรัพย์ปรีดาครับ ครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับ ฟอร์มการชกวันนี้
ก็ เต็มที่ครับวันนี้
เป็นไงครับวันนี้โอ้โหฟอร์มดุจริง
ครับผม
เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็กะจะต่อยเรื่อยๆครับตอนแรกแต่ว่า วอร์มมาแล้วอะไรแล้วเขาบอกให้เดินติดๆก็เลยติดไปเลยก็เลยไป
เกมที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฮุกซ้ายจังหวะนั้นนี่เกมจะออกในรูปแบบไหน
ก็คงจะเข้าในครับ ครับผม
เรามาแทนทั้งคู่เลยหรือว่าไงเดิมทีเราชง
เขาตอนแรกจะต่อยพรุ่งนี้ครับเขายกมา คู่นี้แหละครับ
จะต่อที่เวทีรังสิตพรุ่งนี้
ครับผมครับครับ
มันส่งผลดีได้ยังไงบ้างครับเกมวันนี้
ก็
เราความทำหนักมาแล้ว
พร้อมครับซ้อมมาพร้อมอยู่แล้วเลื่อนมาก็พอ
ก็แค่ขยับมาแค่วันหนึ่ง
ทำน้ำหนักวันหนึ่งใช่ครับมาเลื่อนมาทำครับผม
ก็ยังที่ต้องมวยดีใจกันก็คือเงินเดือนออกไวหน่อย
ใช่ครับใช่
วันนี้เมียฉีดเท่าไหร่ครับ
10,000ครับ10,000ครับผม
จังหวะนั้นตั้งใจเลยไหมฮุกซ้ายหรือว่าเป็นลูกซ้อมลูกอะไรเลยไหม
ลูกซ้อมครับซ้อมหมัดมาครับผม
จังหวะเห็นได้ชัดเจนนะจังหวะพอเขาเตะซ้ายเนี่ยเราดักฮุกซ้าย
ครับผม
ซึ่งเป็นน่าจะเป็นลูกเก่งของทีมงานสตาฟเทรนเนอร์เราเลย
ครับผม
เพราะก่อนหน้านี้จตุรัสทางด้าน
ชฎาเพชรครับครับผม
ชาเพชรก็เคยเอาชนะคู่ต่อสู้มาด้วยลูกฮุกซ้ายใช่ไหม
ครับผมครับ
พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ พอใจเกือบ 100% ครับแต่ไม่ถึงครับ
ก็ยังไม่มั่นใจครับหรือว่ายัง50-50 อยู่
ใช่ครับยังยืนห่างอยู่
แล้วคู่ชกของเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาดีครับมาดีครับผม
ก็แต่ว่าจังหวะมันพลาดโดนของเราก่อน
ใช่ครับ
โดยวันนี้เราก็ชนะแบบไม่เจ็บตัวเลย
ครับผม
แล้วก็ได้ค่าขนมมาฉีดจากบนล็อก 10,000 บาท
ครับผม
โชว์ผลงานร้อนแรงต่อเนื่องแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำหนักพิกัดไหนที่ว่าดีที่สุดของเรา
ก็23 24 25นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ123 24 25
ฟอร์มนี่เริ่มติดตาแฟนๆ
ครับ
มวยเซียนมวยแล้วนะ
ครับผม
วันนี้ทำสำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ ฝากขอบคุณทางค่ายแล้วก็ ขอบคุณเทรนเนอร์ครับที่สอนมาครับครับแล้วก็คนที่เป็นแรงใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ผมวันนี้ก็ทำสำเร็จยินดีกับชนะด้วยครับผมครับ
ครับผมครับผมครับ